ยังสวัสดียัง
สวัสดีค่ะดูช่องน้องไออุ่นกับคุณพ่ออ้วนและก็น้องภูมิใจ
ไปไปพาไปชม
วันนี้จะพาไป
ดอก
กุหลาบดอก
ดอกกุหลาบสวนกุหลาบ สวนกุหลาบมีภูมิใจ
ไม่ต้องสงสัยอันนี้เป็นวิธี น่ารักตะกิ่ง ตะกิ่ง
ไปพาไปดูสวนกุหลาบ
ตอนที่เป็นที่นั่ง
ที่นั่ง
อีกที่นั่ง
สวยงาม
เออดูนู่น ตรงนั้นคือแผนที่ เออนู่น
กุหลาบกำลังออกดอกสวยงาม
ตรงนี้คือสวน
ปลูกกุหลาบ สวนกุหลาบปลูก ปลูกอะไรแซมไว้เนี่ย กระหล่ำ
ดูทางนี้อันนี้เป็นแผนที่ พ่อไม่ได้ทางนี้
นี้เป็นแผน นี้เป็นแผนที่
อันนี้คือขี่ตรงไปก็จะเห็นแล้วแล้วก็ปั๊มเติมน้ำมันแล้วก็จะเห็น
เออ
ไปโรงเรียน
เออ
แล้วก็ไปแล้วก็จะเจอลำธารแล้ว
ดูตรงโน้นดิ
เออ
ก็ จะมี
แผนที่
สวนกุหลาบก็จะ
พ่อ
เออ
อยู่ตรงนี้
ตรงนั้นวะ ดูดู ปลูกกระหล่ำ ปลูกกระหล่ำ
กำลัง
แซม สวนกุหลาบ ปลูกกระหล่ำแซมสวนกุหลาบ
กุหลาบสวย
กุหลาบสวยงาม ไปดูทางไหน
เธอขี้มูกก่อน
พ่อไปดูทางนี้แล้ว
เป็นหวัด กินขี้มูก โอ้นี่มันหลุดอ่ะ
เออหลุดทำไมต้องหลุดไป ไปเธอไปให้ไป
เร็ว มันไม่เห็นค่ะ
อะไรเนี่ย
มันไข่มันไข่
ก้อนหินก้อนหินสีขาว
เราเคยมาแล้วจำได้ไหมเราเคยมาประมาณสามปี
อืม อืมดอกกุหลาบดอกกุหลาบสี
อันนี้เป็นดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบสีขาว
เรามาเยอะแล้วเพราะว่าแต่ว่าไม่มีที่เที่ยวเยอะก็เลยมาตรงนี้
อืม อืม
ก็เลยมาตรงนี้เลย
สีขาวสีแดง
มีเยอะเลยสีชมพูก็มีนะ
สีแดง หืม
สีชมพูก็มีนะ
สีสีชมพูก็มี
เดี๋ยวเราไม่ค่อยออกพ่อมีพ่อมีสี
นี่สีชมพู หืม
สี
สีอะไรเนี่ย
สีเนี่ย
สีแดง
สีแดง พ่อ
อืม
ก็จะเป็น
นี่สีชมพู
อันนี้สีชมพู
ไปทางไหนโอ้ยไป นี่สีขาว
จริงๆตรงนี้มันจะเป็นสีชมพูแต่เขาอันนี้เป็นสีชมพู
สีม่วง
สวัสดีน่ารักจังเลยอย่าไปเหยียบมันนะ
อืม
สวัสดี โอ้มีสอง พ่อตรงนี้สีหายไปไหนแล้วอ่ะ พ่อสีมันหายไปไหนไปแล้วอ่ะสีมันหายไปไหน
หืม นี่เดี๋ยวเพิ่นปรับปรุงแก้ไขใหม่ เออ
แต่ไม่ได้ตรงนี้มันไม่มีแต่ว่าแต่ก่อนมันจะมีอะไรวะแต่ก่อนน้องจะล้มตรงนี้
อืม
เราจะล้มตรงนี้พ่อ
อืม
อันนี้เป็นหินขาวเก็บมาได้
มันก็มีเรามีสีนี้ด้วย
อืมอันนี้โอ้อันนี้สี สีอะไรสีชมพูหรือสีแดง
อันนี้ หนูชอบสีชมพูกับสีแดงน่ารัก
สีชมพูกับ
อืม
อันนี้สีชมพูอันนี้ก็ไอ้สีแดง สีแดงอันนี้สีแดง
เป็นกุหลาบแม่แพรว
อันนี้มันจะเป็น
อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น
อันนี้เป็นสีอันเนี้ย อันนี้สวย สีอันนี้
เห็นไหม
เนี่ยว้าย
ห้องหนามนะ
เบบี้ชี
ฝั่งนู้นไปดูฝั่งนู้นไป
เบบี้
ดูฝั่งนู้น
แล้วมันจะเป็นสีอันนี้นะ
ฝั่งนู้น
ก้อนหินน่ารักอัน
มัน
อืม
นี้นะคะ
ไปดูทางนี้แล้วก็เป็นสีแดงด้วย
อืมสีแดงด้วย
มันต้องเป็นสีแดง ไม่สีแดง
สีแดง ไปถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกับพี่อุ่นไปไออุ่นเดี๋ยว เดี๋ยว อ้าว
เฮ้ย
อ้าวถ่ายท่าเอาสามสี่เอามองกล้องด้วยทั้งสองคน อ่าสามสี่มองกล้องด้วยภูมิใจสามสี่
นี่ วันนี้มาสวนกุหลาบกับพ่ออ้วน
เออ มามาทำ เออวันนี้
กับพี่กุล
อ๋อวันนี้มาสวนกุหลาบพ่ออ้วนครับพี่อุ่น
อุ้ยอันนี้ดอกน้อยมากอันนี้กับผู้ชาย
ผู้ชาย
พ่อมีสีนี้ด้วย
อืมสวยงามมากเลย
สีชมพูอ่อนน่ารัก
กว้างขวาง
ชมพูก็มี
อืม
พ่อหนูเห็นสีเนี้ยน่ารักค่ะพ่อมันเป็นสี พ่อมีสีนี้ด้วยอ่ะ
หืม โอ้ไม่สีอะไรเนี่ย สีชมพูหรือสีอะไรสีส้มหรือสีอะไร
แล้วมันออกชมพูชมพู
ไหนพ่อดูสิ
มันออกชมพูมาชมพู
แล้วก็มีสีแดงแดงออกชมพู แล้วมีสีแดงแดงออกชมพู
สีแดงๆออกชมพู
อืม
อันนี้ก็เป็นสีแดงสีสตรอเบอรี่
แดงแดงออกชมพู
เราเก็บอันนี้ได้เพราะว่า
อ๋อมันดูตรงนี้แดง
ไหน
นี่มันเป็นสีแดง
ไหนสีแดง
นี่ไง
อ๋อดอกไม้สีแดง
เพราะทำไมอันนี้มันมันไม่โตเหมือนตรง
อันนี้
อืม
นี้อ่ะ
โตมันกำลังโต
ถ้าจะถ้าจะเด็ดก็คือต้องขออนุญาตเขาก่อนเพราะมันดูทางนี้เลย
อืม อืม
มีอันนี้ด้วยมีสีแดง พ่ออันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะตรงนี้
น้ำ ไปน้ำไปจะไปเหยียบอ่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนั้นกันเป็นอุโมงค์ลอด
ไปตรงไหนดูตรงไหน
อุโมงค์ลอดตรงนู้นน่ะ
ดูตรงไหน
ไปดูนกแก้วตรงนั้นน่ะนกแก้ว
ไป
ตรงนกแก้วตรงนั้นหนูเคยเล่นคลิปนั่นน่ะ
ดูอุโมงค์ไหม
หนูเคยเล่นคลิปนั้นหนูเอาไปเอาหนูเอาไปนอนอ่ะ
อืม
ถ้ามันมีชิงช้าน่ะ
อุโมงค์ไหมอุโมงค์
เห็นภูเขาด้วย ภูเขามีลิงหรือเปล่า อันนี้ต้องไปเติม สงสัยวันนี้มันมันเป็นจุกพ่อมัน
เออ อ้อมทางนี้ไปไปดูทางนู้นอ้อมทางนี้ อ้อมถนนทางนี้ โอ้ต้นอะไรเนี่ยสวยงามยังใบสวยงามจังเลย
ใบมันใหญ่เท่ามือหนู
ต้นอะไร
พ่อมีนี้ด้วย พ่อมีดอกดาวเรืองด้วย
เออดอกดาวเรือง
พ่อ
เออ
กลิ่นหอมอ่ะ
หอมไหม
พ่ออ้อมทางนี้กัน พ่อป้าไปเดินในโมงกัน
ไปเดินลงไป
เดินในโมง
อยากไปดูกล้องนกหนูจะไปนอน
พ่อหนูจะมาไปจะไปนอน โอ้ฟ้าเนี่ย หนูเคยดูคิดกับพ่ออ้วน กับน้องภูมิใจ กับพี่ไอ้คุณใจร้าย
อะไรไม่ได้ใจร้าย จะนั่งเลย
โอ้โห
อย่าเดินอย่าเดินแรงนะอันนี้มัน ถ้าตรงไปตรงนั้นก็จะเป็นน้ำใช่ไหมพ่อ
ครับ
มันจะเป็นลำธารที่รถขี่ลงไปได้
เชื่อไปได้
หนูอยากไปเล่นอยู่แต่มันลึก
พ่อตอนนี้นะตอนนี้น้ำมันอยู่ตรงสะพานนั้นไหมพ่อ
ครับ
น้ำอยู่ตรงสะพานเลย ผมทางคนไป ที่สวนกุหลาบด้วยเลย
เลี้ยวซ้าย ซ้ายเลี้ยวซ้าย
มันจะเป็นอุโมงค์
นี่ดูกระหล่ำ กระหล่ำ คะน้ากระหล่ำ
มันใหญ่เอ้ยกับ
มีผักกระหลับด้วย
ทำไมเขาเอา
การบ่ให้ต้นกุหลาบมันล้ม
เฮ้ยผลกุหลาบล้ม
เอามายืนนี่แล้วพ่อจะถ่ายรูปให้ อ้าว สองพี่น้องแล้วสามสี่ เค
ตรงนี้หญ้าเยอะมากเลย
ว่าไป
เออได้เยอะ
อย่าเยอะ อย่าให้มันเหี่ยวก่อน
อืม อันนั้นนะกะหล่ำกะหล่ำด้วยส่วนกะหล่ำแล้วก็คะน้า
แถบก็คือเป็น
คณะ
ไปดูสวนกุหลาบ
แล้วก็ผัก
สวนกะหล่ำสวนคะน้าสวน
โอ้ยนู่นนู่นนี่สวยไหม ผักกะหล่ำ
คะน้าด้วย
น้าด้วยพ่อมีผักกะหล่ำ
หนูจำได้เลยพ่อเอากระหล่ำตรงนี้มันจะเอาไปทอดกรอบแล้วก็เอาไปชุบแป้งได้
อืม อืม
ไปชุบแป้งกินได้
อืม
อันนี้รสกับปากได้
อืม
ที่จริงตรงนี้จะเป็นทางเดินแบบก้อนหิน มีแบบก้อน
ตะไคร้มาจากตะไคร้ป่ะเนี่ย กอตะไคร้ กอตะไคร้
พ่อจำเจ็บอ่ะ
พ่อ มันแตก
ดำดำมัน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 สุกแล้วดำดำ ผลดำดำมันสุกหวานมันหวาน
พ่อ อันดำๆมันไม่มีอ่ะพ่ออันดำๆเอา
ผลดำดำมันหวาน
อืมนำนำ
อ่ะ อืม
ตัวนี้มันกินได้
นู่น
ต้องเอาไปบ้าน
ให้พ่อต้มหู
อืม
เนี่ย
อืมเอาหมากดำดำ มันบ่ดำมันเปรี้ยวเด้ออ้วน มันเปรี้ยวเนี่ยต้นมันเปรี้ยว
เฮ้ยทำ
อืม เปรี้ยว นี่ไอ้นี่นี่
สีดำ เออดับเลย
อืม
ถ้าสีดำๆมันคือไม่ค่อยมีอ่ะพ่อ
อืมมันทันสุก มันทันได้สุก
ตะกี้มันเคยมีแบบหลาย
นั่นแหละ มันไม่สุก <laughs> มันยัง
ถามมันมากัน
ยังอยู่ อ่ะ
อืมอร่อยมากเลยพ่อ
พ่ออันนี้มันกินได้ไหมสีดำๆมันนะ
กินจะกินบอเบอรี่
ได้มันสุกกันบานดำๆมันสุกมันหวาน
พ่อได้เมื่อวานดิ
อืม
แดงแดง แดงกินได้
อืม
นี่มันแบบนี้
อืม อ่ะบ๊ายบายเพื่อนๆแล้ว
บ๊ายบายตอนนี้จบคลิปเปิดร้อนมากเลยอ่ะ ถ้าจะมาให้กัดตรงนู้นเลยนะอย่าพาไปดู
ขนาด
อืม
เจ็ด
อันนี้เดี๋ยวนี้เบอร์เบอรี่จะออก
มาแล้ว
ไปแบบนี้ ถ้าจะเข้ามา อันถ้า ถ้าถ้าเราเราต้องเลี้ยวตรงไหนอ่ะ
เลี้ยว เข้ามาบ้านผาน้ำเที่ยง
ต้องมาบ้านผาน้ำเที่ยงจากบ้านหนูตะใกล้มาบ้านผาน้ำเที่ยง
อืม
เดี๋ยวขอนั่งก่อน
อืม
มันจะ
ขอลองพักกด
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โปรดติดตาม
กดติดตาม
กดติดตามช่องน้องไออุ่นกับคุณพ่ออ้วนด้วยนะแต่ว่าลืม
ดูใจด้วย
อีพ่อพาไปซื้อขนมได้ปะ
อืม
ให้ไปซื้อขนมเด้อ
ไปบ้านได้โซบะ
อืม
ไปบ้านได้โฟมอ่ะ
ซื้อยาน้ำ
โอเค
ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะถ้าไม่เห็นน้องไออุ่น ลงคลิปแสดงว่าน้องไออุ่นไปโรงเรียน
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่นะ
เปรี้ยว